สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ กินกับโต๊สครับวันนี้มากินที่พิซซ่าคอมพานีครับ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสองครับ โอ้โหกับ พิซซ่าขอบชีสโอเวอร์โหลด นะครับ ใคร อ่าไม่โหลดไม่รู้ครับแต่พิซซ่าขอบชีสโอเวอร์โหลดแน่ๆ นะครับผมนี่ครับ มากินกันเลยดีกว่า ซึ่งอาอาจจะแหว่งแหว่งไปนิดนึงนะผมลองไปสองชิ้นแล้วผมเลยแบบเออ บอกคุณผู้ชมเลยดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะเสียโอกาสเอานะครับเพราะว่า เผื่อใครบางคนเผื่อเผื่อจะมีใครยังมีใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับเผื่อมีใครที่ยังไม่ได้ลองอย่างนั้นผมก็ยังเขาเรียกว่าเราเปิดโอกาส เลือกมาสักหน้าหนึ่งครับหน้าไหนก็ได้เพราะว่าทุกหน้ามันจะทำเหมือนแบบเป็นแบบอ่าเหมือนพิซซ่าชิ้นหมดเลยนะครับแต่ว่าข้างในมันมีเครื่อง เป็นแน่นมากๆอย่างเช่น Chicken Trio ก็จะมีไก่สามรสใช่ไหม แน่นมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับชีสครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่โอ้โหยืดยืด ชีสยืดมากๆนะครับชีสโอเวอร์โหลด นี่ครับยืดมากๆอื้อหือ อื้อหือ แน่นมากๆจริงๆนะครับลองชิ้นอื่นอีกไหมครับ ก็แบบโอ้ยอร่อยรับรอง นะครับ อย่าลืมมาลองทานกันที่ The Pizza Company นะครับทุกสาขาทั่วประเทศ มาวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อนะ สวัสดีครับ